สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับ HoukandBank อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาแปลกนิดนึงนะ จะเป็นในส่วนของ HoukandBank Gadget นะครับ ก็จะมารีวิวพวกของเล่นต่างๆนะครับ ที่ทางร้านเนี่ยได้ซื้อแล้วก็เอามาขายนะครับ ช่วงหลังเนี่ย HoukandBank ก็ขายมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์หน่อยครับ อย่างที่รู้กัน ก็เลยมีโอกาสได้ซื้อหนึ่งในหมวกกันน็อกที่พิเศษสุดๆนะครับ ก็จะเป็นหมวกของ Arai ซึ่งหลายท่านอาจจะมองว่าพิเศษยังไง มีขายทั่วไปเยอะแยะนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น Arai รุ่น คาร์บอนนะครับ หรือว่าเป็นตัว อาร์ ซี นั่นเองนะครับ เป็นซีรีส์ท็อปสุดที่ ราคาแพงบรรลัยจริงๆนะครับ เพราะว่า ปกติหมวก Arai ใบหนึ่งเนี่ยก็ถือว่าแพงมากแล้วนะ ใบละ สองหมื่นแปดพัน สำหรับรุ่นท็อปนะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันคือยอดท็อปของพีระมิดนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็น Arai อาร์ ซี Carbon อาร์ ซี เท่านั้นไม่พอนะครับ ยังเป็นลายนักแข่งทับลงไปอีก ซึ่งจะแพงกว่าลาย อาร์ ซี ที่เป็นคาร์บอนล้วนขึ้นไปอีกหนึ่งระดับนะครับ และตัวนี้เนี่ย เป็นหนึ่งในลายยอดฮิตที่สุดของหมวก Arai นะครับ นั่นก็คือเป็นหมวกของอ่านิโรยุกิฮากะนะครับ เป็นนักแข่งญี่ปุ่น คือฝีไม้ลายมือก็ถือว่าในระดับคนญี่ปุ่นด้วยกันก็ถือว่าเก่งมากนะครับ แต่ว่าก็ไม่เคยคว้าแชมป์ใหญ่ๆ อย่างเช่น MotoGP นะครับ แต่ว่าด้วยความที่ลายหมวกของเขาเนี่ยสวยนะครับ นักแข่งคนนี้เนี่ยเป็นเป็นนักแข่งที่แข่งมาหลายปีละ เมื่อก่อนเขาหมวกใช้เป็นลายสายฟ้านะครับ แต่ว่าตอนไปแข่ง British Grand Prix นะครับพอดีว่าเขาวิ่งผ่านรถที่มันไฟลุกนะครับ มันก็เลยเป็น background ภาพที่สวยงาม หลังจากนั้นมาเนี่ยเขาก็จะใช้ลายไฟเป็นสัญลักษณ์ของเขานะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยถ้าดูปกติมันก็จะเหมือนหมวกปกตินะครับ แต่ว่าถ้าดูใกล้ๆด้านหลังนะครับ ตรงสีดำมันจะเป็นลายสารคาร์บอนชัดๆเลยนะครับ ซึ่งคาร์บอนของ Arai นะครับแตกต่างจากยี่ห้ออื่นนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยใช้เป็นเส้นใยคาร์บอนแท้ๆถักซ้อนกันนะครับ คุณภาพมาตรฐานเดียวกับหมวก Arai ที่ใช้สำหรับแข่ง เอฟ วัน นะครับ หมวกใบนี้เนี่ยราคาตั้งศูนย์ไทยนะครับ อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทนะครับ HoukandBank ก็มีเหมือนกันนะครับ ขายมือสองถูกกว่าป้ายเยอะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับโซเอาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ถือว่ามารีวิวสั่งร้านนะครับ คุณสมบัติพิเศษนอกจากสวยแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังได้เรื่องความปลอดภัยนะครับ ด้วยความที่ใช้เป็นเส้นใยคาร์บอนแท้ ซึ่งมีคุณสมบัติดูดซับแรงกระแทกได้ดีกว่า วัสดุผสมที่ใช้ในหมวกปกติทั่วไปอีกพอสมควรนะครับ ปกติเนี่ย Arai เนี่ยความปลอดภัยอยู่ในระดับสูงสุดอยู่แล้วนะครับ แต่ตัวที่เป็นคาร์บอนเนี่ยสูงที่สุดกว่านะครับ ซึ่ง นอกจากสวยแล้วเนี่ยแล้วก็ยังปลอดภัยด้วยที่สำคัญนะครับ เป็นหมวกที่ในประเทศไทยมีไม่เยอะนะครับ ถ้าเป็นลายคาร์บอนแล้วก็เป็นลายฮากะแบบนี้เนี่ยเชื่อว่าน่าจะมีไม่ถึงสิบใบนะครับ แล้วก็แทบไม่เคยเห็นบนท้องถนน เพราะว่าส่วนมากคนที่ซื้อเนี่ยไม่ค่อยเอามาใส่ขี่ปกตินะ เพราะว่าล้มที ถลอกกับพื้นหัวไม่เป็นไรนะครับ แต่สีถลอกนี่ปวดใจมากเลยนะ <laughs> เพราะว่าหมวกใบละแสนแล้วก็ใส่แล้วเป็นรอย ส่วนมากเขาก็จะเอาประดับไว้บนตู้โชว์มากกว่านะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง gadget ที่เจ๋งมากนะครับ ใครอยากเห็นอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมนะครับ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูเพิ่มเติมนะครับ ก็ถือว่าเป็นของที่เจ๋งมากๆครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีของเล่นใหม่อะไรเอามาให้ดูก็จะเอามารีวิวเพิ่มเติมแบบนี้ครับ ไว้เจอกันอีกทีครับผม สวัสดีครับ